ด้วยความมุ่งมั่น ทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป ยี่สิบ ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าว เพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา เจ็ด วันต่อสัปดาห์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสุภมิตร ชินศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานนำรองผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ และประชาชนจิตอาสา ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาณวัดบางประมุง หมู่ที่ ห้า ตำบลบางประมุง อำเภอกรกพระ จังหวัดนครสวรรค์ เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหามงกุฎ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สี่ ในกิจกรรมได้ร่วมกันมอบถุงยางชีพจำนวน ห้าสิบหก ชุด ให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ตำบลบางประมุง พร้อมทั้งบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ปลูกต้นไม้ เก็บขยะ ปรับภูมิทัศน์ และทำความสะอาดรอบวิหารขวางตะวัน ซึ่งเป็นวิหารเก่าแก่ที่มีลักษณะการก่อสร้างไม่เหมือนใคร คือหันด้านข้างไปทางทิศตะวันออกและหันประตูทางเข้าหันไปทางทิศเหนือ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สี่ เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด ทรงเป็นวีรกษัตริย์ที่ทรงพระปรีชาสามารถ โดยเฉพาะด้านวิทยาศาสตร์จนได้รับการยกย่อง เป็นพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย และองค์การยูเนสโกได้ยกย่องให้เป็นบุคคลสำคัญของโลก